ปุตตะกามละเพปุตตังธนากามละเพทนางอัติกายะยายายธิวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสพระควายามะราชาโนทเวสวรนโมมรนังสุขังอ拉หังสุขตนวนโมพุทธยะชยาสนากตาพุทธเชตวามรังสวะหนังจตุสัจัสพังและสังเยปิวิงสูงนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาทวีสตินายกัสเพปปิหิตาไมหังมรเกเตมุนิสราสีเสปปฏิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจนีสังโคปฏิทิตโตไมหังอุเรสปะโคนากโร ปุณโณอังคุริมาโรจะอุบาลีนันทศิวรีเทราปัจิมิชะตานราเตติลกามะมะเสสะสีติมหาเทราชิตาชนะสาวกายเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชินโอราสาชรันตาสศระเตชินะอังเขมังเคสุสันทิตารัตตานังบุรัโตอาสสีตะคีเนเมตตสุตะกลงทัชคังปัชะโตอาสสีวเมอังคุริมาลักังขันธมุรับปฏิตันจะอาธนาเทสุตะกลงอากาเสชะทนังอาสีเสสาปการาสันทิตา อาเสสาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสาวสสโตเมศกิจเจนะสระสัมพุทธปัญชเรชินาปัญชรามชัมหีวิหารดัมหิตาเสสนัปปานเนตูมังสเพเตมหาปุริสานสภาอิเจวามันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังคานุภาเวนะชิตันตรายอสะธรรมานุภาวะปุิโตจรามิชินาปัญชเรติ